เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับ BornExam สอบราชการ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเองก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พี่ที่เป็นนักทรัพยากรบุคคลนั่นเองนะครับว่าหัวข้อที่เขาให้เราสอบนะครับในการปฏิบัติงานจริงนั้น มันจะมีมากน้อยแค่ไหน และจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
โอเคพี่ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ วันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลพี่อันนี้เป็นหัวข้อแบบขอบเขตที่เขาให้เราตอบเนี่ยว่าเอ่อในการทำงานจริงเนี่ยเราได้ใช้มากน้อยยังไงครับ
อ่าครับ
ก็อย่างเช่นข้อแรกพี่พรบข้อมูลข่าวสารนี่ประมาณไหนครับ ที่เกี่ยวกับ
อ่าในเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสารอ่าอันนี้คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนเนี่ยต้องรู้ในเรื่องของ
ครับ
ข้อมูลข่าวสารในเรื่องของระเบียบงานธุรการงานสารบรรณนะครับอันเนี้ยข้อมูลข่าวสารมันต้องรู้ในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารว่ามีเรื่องไหนเปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้อันเนี้ยยกตัวอย่างนะ
อืม อ่า
อ่าประมาณนั้นเรื่องข้อมูลข่าวสารก็ทุกตำแหน่งต้องใช้แน่นอนข้อนี้
อ๋อ อืมครับ
อ่าครับ
โอเคแล้วอย่างข้อสองครับพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเนี่ยประมาณไหนพี่
อ่าข้อนี้ก็คือถ้าเกี่ยวข้องโดยตำแหน่งนะครับก็ ก็เหมือนเดิมทุกตำแหน่งก็ต้องใช้เพราะว่า
อ่า
ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการอนุญาตการอนุมัติต่างๆเนี่ยการสั่งการของผู้บังคับบัญชาแล้วก็เราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย
อืม
เราต้องปฏิบัติในเรื่องของคำสั่งทางการปกครองอย่างเช่นถ้าเกิดมีเรื่องมีกรณีมีคู่กรณีอะไรเงี้ยเราต้องปฏิบัติตัวอย่างไรแล้วก็ศึกษาใน กฎหมายตัวนี้ อ่ามันเป็นต้นประมาณนั้น
ครับอย่างข้อสามคือพรบระเบียบบริหารงานบุคคลเนี่ยตำแหน่งนี้เกี่ยวไหม
อ่าพรบระเบียบบริหารงานบุคคลอันนี้ เกี่ยวข้องโดยตรงกับตำแหน่งนักทรัพย์อ่าพยากรบุคคล
อ่า
อันนี้
เป็นยังไงบ้างพอเล่า
อันนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้อ่าเป็นอันนี้เป็นพรบตัวแม่ที่ต้องใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงาน
อืม
อย่างเช่นอ่าการออกคำสั่งต่างๆก็ต้องอ้างถึงพรบตัวนี้ในเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งการโอนย้ายการเปลี่ยนสายงานอะไรประมาณเนี้ยก็พรบตัวนี้เป็นพรบหัวใจนะครับของตัวแม่ของการปฏิบัติงานในด้านงานบุคคล อ่ามันก็จะสืบเนื่องไปที่เรื่องของข้อสี่นะครับเรื่องของ
ข้อสี่ อ่า มาตรฐาน
อ่าความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานบริหารงานบุคคลอันนี้คือเรื่องของกกลาง
อ๋อ
กกลางก็จะล้อมาจากพรบบริหารงานบุคคลเมื่อสักครู่ อันนี้กกลางก็มาออกเป็นมติกนะครับสั่งการ อ่าเป็นมติที่ อ่าทุกจังหวัด อบทท้องถิ่นทั่วประเทศเนี่ยต้องใช้ ประมาณนั้น
ผมอ่าแล้วอย่างข้อห้าครับความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาระบบราชการ
เรื่องของการพัฒนาระบบราชการก็ที่ตำแหน่งที่ใช้อยู่ก็คือ
อ่ะเกี่ยวกับตำแหน่ง
อ่าในเรื่องของการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่
อืม
ผู้ปฏิบัติงานนะครับอันการพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆในเรื่องของ การบริหารทรัพยากรบุคคลในประมาณนั้นนะครับข้อนี้
ครับโอเคข้อที่หกครับการวิเคราะห์ข้อมูลบุคคลเนี่ย จะทำระบบสารสนเทศทะเบียนประวัติประมาณไหน
ข้อนี้ที่ปฏิบัติงานอยู่ก็ตอนนี้กรมส่งเสริม
ครับ
ก็มีระบบเขาเรียกระบบ ทะเบียนบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติระบบ แอล เอช อาร์ แล้วก็อันเนี้ยคนที่เป็นตำแหน่งนักทรัพย์ก็
ครับ
ต้องใช้โปรแกรมนี้ทุกคนนะครับบันทึกข้อมูลของบุคลากรในหน่วยงานเข้าไปในระบบนี้เป็นระบบสารสนเทศของกรมส่งเสริม อันเนี้ยคือตำแหน่งนักทรัพย์ทั่วประเทศต้องใช้
จะมีโปรแกรมให้ใช้สำหรับเรื่องนี้
อ่าจะมีโปรแกรมให้ใช้งานเป็นมันจะเป็นเป็นเก็บเกี่ยวกับทะเบียนประวัติของพนักงานอันนี้นะครับเนี่ยข้อนี้
ครับ
อันนี้ต้องใช้แน่นอน
แล้วอย่างข้อเจ็ดครับ เรื่องเกี่ยวกับการสรรหาคัดเลือกบุคลากรเนี่ยครับ คนประมาณ
อ่ะ เรื่องตัวนี้เรื่องของการสรรหาตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลก็มันเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับงานบุคคลทุกทุกทุกเรื่องนะครับ
ประมาณ ครับ
ในเรื่องตั้งแต่เรื่องของการสรรหาก็จะเป็นเรื่องของการรายงานตำแหน่งว่างการบรรจุ
อ๋อ
แต่งตั้งพนักงานการสอบ คัดเลือกการสอบพนักงานจ้างอะไรพวกนี้ที่มัน
อืม
มันเกี่ยวข้องกันมันก็รวมๆไปคือการสรรหา การ โอนอันเลื่อนระดับอะไรต่างๆพวกนี้การมันคือการสรรหาบุคคลเข้ามาปฏิบัติราชการใน
อืม
อองค์กรของเราอันเนี้ยข้อนี้นะครับ
โอเคข้อที่แปดนี่การวิเคราะห์งานเนี่ยการกำหนดตำแหน่งการวางแผนอัตรากำลังเนี่ยประมาณเป็นยังไงครับ
การวิเคราะห์งานอันนี้ก็คืออ่าอย่างเช่น อบต
ครับ
ทั่วประเทศเนี่ยมีสายงานอันนี้ไม่แน่ใจมีกี่สายงานนะ
อ่า ครับ
แล้วก็ อย่างเช่นอบตนั้นมีตำแหน่งกี่ตำแหน่งก็เราก็มามาวิเคราะห์งานวิเคราะห์งานเสร็จปุ๊บเราก็ไปในจะไปเป็นในส่วนของการจัดทำแผนอัตรากำลัง
อืม อ๋อ
นะครับอันนี้ก็ต้องมีการประชุมคณะกรรมการแต่งตั้งคณะกรรมการ
อืม
แผนอัตรากำลังนี่ก็จะเป็นแผนอัตรากำลังสามปี
อ๋อ
นะครับก็เสนอไปที่ คอจังหวัดแล้วก็ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวนะ ในเรื่องของการสรรหาตามแผนตามกำลังเนี่ยมันต้องไม่เกิน ระเบียบมาตรฐานงานบุคคลนะครับที่กล่าวไปไอ้ตรงข้อแรกอะตามมาตราสามสิบห้าต้องไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายนะครับของแต่ละอบตนะครับ ถ้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้อง ลดคนลงจำนวนคนลงประมาณนั้น อันนี้ที่ใช้งาน
ก็คืออยู่ที่งบงบของแต่ละท้องที่
ใช่ใช่ที่อยู่ขึ้นอยู่กับ
ว่าจะสามารถรับคนได้มากน้อยแค่ไหนให้ดู
อ่าใช่ ก็มีวิธีสูตรคำนวณออกมาตามมาตราสามสิบห้าไม่ให้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในแผนตามกำลัง
อ๋อ
ประมาณนั้นไอ้ที่ใช้งานอยู่นะครับ
ครับ ครับแล้วอย่างข้อที่เก้าครับเรื่องระบบ อะไรครับบำเหน็จบำนาญเนี่ยมันประมาณไหนสวัสดิการ
เรื่องบำเหน็จบำนาญ
ครับ
อ่าเรื่องการเสนอขอเครื่องราช
อ๋อครับ
ครับอันนี้เป็นเรื่องของ สิทธิสวัสดิการของข้าราชการทุกท่านอยู่แล้วในข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็คืออย่างเช่นคนเกษียณอายุหกสิบนะครับ อ่าสิทธิ์ของเขาก็เอาเงินเดือนครั้งสุดท้ายไปคูณระยะเวลาทำงานกี่ปีก็ว่าไปแล้วก็ไปหารห้าสิบ
อ่า อ๋อ
อ่าอันนี้เขาจะได้บำนาญนะครับอันนี้ ที่ตำแหน่งนะครับต้องมาคำนวณนะครับอันนี้ต้องต้องใช้แล้วก็เรื่องของการขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์
ครับ
ก็ทำงานกี่ปีก็อย่างเช่นทำงานบรรจุเข้ารับราชการห้าปีก็
อืม
เริ่มต้นขอเครื่องราชได้นะครับตาม
อ๋อ
สายงานของเรามันจะมีสายทั่วไปกับสายปฏิบัติก็ ลำดับเครื่องราชจะไม่เหมือนกัน อ่าอันนี้ที่ใช้งานนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล
ครับแล้วข้อสิบครับพี่ก็คือลักษณะงานที่ปฏิบัติให้พูดแบบภาพรวมๆก็ได้พี่ว่าตำแหน่ง
ลัก อ่า
ประมาณไหนยังไง
ลักษณะงานที่ปฏิบัติก็
ที่เราทำ
อ่าตำแหน่งของพี่ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล
ครับ
นะครับก็ ลักษณะงานอันนี้ก็ดูในตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเขาจะบอกไว้ปฏิบัติงานตามหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายแต่งานหลักๆที่เราทำก็คือเรื่องของงานบุคคลนะครับในทุกๆตำแหน่งเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานกำหนดตำแหน่งบอกไว้ว่า
อืม อืม
ปฏิบัติงานอะไรบ้างประมาณนั้นนะครับ อ่า
โอเคครับผม งั้นก็วันนี้ขอบคุณพี่อ้อมมากเลยครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ